คลิปนี้มาดูการวอร์มเตาก่อนที่จะทำขนมเนยกรอบนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเช็คเตาก่อนนะครับว่า สะอาดหรือเปล่านะฮะมีฝุ่นไหมถ้ามีฝุ่นเราก็ เอาผ้าแห้งเนาะ มาเช็ดออกก่อนนะครับเช็ดฝุ่นออกก่อน นะฮะเช็ดฝุ่นออกก่อน ก่อนที่จะเริ่มจุดไฟเนาะ นี่นะ แล้วเราก็ จุดไฟ เลยเด้อ จุดไฟนะอันนี้เป็นเตา40ช่องนะมันจะมีอยู่3ท่อด้วยกัน เพราะนั้น ผมจะค่อยๆจุดทีละท่อเด้อ ท่อกลางกับท่อในอ่ะจะจุดด้านข้างอย่างนี้นะ ปึ๊บ ก็รอ สำหรับการวอร์มเตาก็จะใช้ไฟเบาๆนะครับประมาณนี้เนาะ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีนะครับ แล้วเราวอร์มกระทะไว้10นาทีแล้วนะครับต่อไปเรามา test กันดูว่ามันร้อนไหมนะฮะโดยใช้น้ำหยดลงไปเนาะ เนี่ย ก็ร้อนแต่ว่ายังไม่ได้ที่นะครับ ต่อไปเรา เอาน้ำมันพืชนะมาทา เอาน้ำมันพืชมาเช็ดบนกระทะนะครับ ก่อนที่จะเช็ดน้ำมันพืชเราเตรียมผ้าอันนี้นะฮะ ผ้าเอาไว้เช็ดน้ำมันเนาะ เป็นผ้าเช็ดหน้าครับ เมื่อก่อนมันเคยเป็นผ้าเช็ดหน้าตอนนี้เป็นผ้าเช็ดกระทะละ ซื้อที่เซเว่นนี่แหละ น้ำมันพืชยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ เทลงไปไม่ต้องเยอะมากนะครับ ผ้าเราพับไว้แล้วก็เช็ด ให้ทั่วกระทะเลย เช็ดให้ทั่วนะครับแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 1-2 นาทีนะเพื่อให้น้ำมันมันเดือดก่อน รอประมาณ 1-2 นาทีนะครับ เอาผ้าที่เช็ดน้ำมันเอามาเช็ดที่เกียง แคะด้วยนะครับ เช็ดที่มีดนะครับ ไปแล้วก็ ลองเช็คดูครับว่ามันพร้อมหรือยังเนาะก็ใช้น้ำหยดเหมือนเดิมฮะ นี่ก็เริ่มร้อนขึ้นมานิดนึงแต่ว่ารอก่อนนะครับ อาจจะเพิ่มไฟขึ้นก็ได้นะครับจังหวะนี้ โอเค ถ้าเราหยดน้ำแล้ว ไฟ หยดน้ำมัน เป็นลักษณะนี้นะครับ คือมันจะหายไปโดยเร็วเลยอะ เราเริ่มทำขนมได้แล้วนะครับ โอเค ไปมาเริ่มทำขนมกันเลยนะ เนี่ยเห็นไหม พอเทแป้งลงกระทะแล้วอะ แป้งมันจะแบบ กลายเป็นแบบแป้ง สุกเลยอะ